เทคนิคในการเก็บอาหารสดง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเก็บเนื้อสัตว์นะคะของที่บ้าน ให้เพื่อนๆลองดูเผื่อจะเอาไปใช้ ก็ได้เนื้อสันนอกมานะคะ ก็จะมาหั่น เตรียมไว้สำหรับทำอาหาร ผัดข้าวผัดหรือผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เมื่อเราหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาหมักกับน้ำปลาแล้วก็น้ำมันนะคะ เนื้อหมูนี้ประมาณครึ่งกิโล ก็ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ที่เราทำวิธีนี้ก็เพื่อเก็บเนื้อหมูสดของเราเนี่ยไว้ในช่องแข็ง แล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆ เพื่อพอใช้แต่ละครั้งอะนะคะ ตอนนี้เรางดลดการออกจากบ้านโดยที่ไม่จำเป็น เราก็เลยต้องเก็บของสดเอาไว้ด้วยวิธีนี้พอเราหมักได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะตักแบ่งใส่ถุง ให้พอดีมื้อ สมมุติว่าเราจะทำอาหารวันนี้สักสองที่เราก็ดึงออกมาใช้หนึ่งถุง นะคะ พับแบบนี้ แล้วก็เก็บเข้า กล่องสำหรับเข้าช่องฟรีซได้ ส่วนหมูสับนะคะ เราก็จะ เอาเก็บเข้าช่องฟรีซเหมือนกันนะคะ ก่อนจะเก็บแล้วก็จะหมัก ปรุงรสสักนิดนึง ใส่ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ อันนี้สำหรับหมูครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วเราก็คลุกให้ทั่วค่ะ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปเมนูใหม่ได้ที่เข้าครัวกันเถอะ MJ Kitchen พอคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ ถุงเหมือนเดิม ที่บ้านก็จะใช้ถุงใสขนาด สี่คูณหกนะคะ ก็แบ่ง สำหรับการทำอาหาร หนึ่งครั้ง ก็จะทำเป็นบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วเนี่ย หมูจะได้ละลายเร็ว ก็นำไปประกอบอาหารได้ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เนื้อสัตว์ไว้ประกอบอาหาร เวลาเราจะใช้ก็หยิบมาแค่ ที่เราจะเพาะเฉพาะใช้ในครั้งนั้นนะคะ ก็ละลายแล้วก็ใช้ให้หมดอย่างเช่นทำข้าวผัด หรือว่าเป็นผัดผักใส่หมู หรืออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแช่ช่องฟรีซแล้วเวลาจะใช้แล้วก็ เอาออกมาละลาย นะคะ หนาประมาณนี้ก็จะได้ละลายเร็ว เราจะทำแบบนี้กับเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะ เป็นเนื้อไก่หรือเนื้อวัวก็ได้ เราก็จะได้เนื้อหมูนะคะที่แข็ง แบบนี้พร้อมใช้เวลาเราจะใช้เราก็หยิบมา เท่าที่จะใช้นะคะ แล้วก็ละลายให้มัน วางไว้ในอุณหภูมิห้อง แบบนี้นะคะ เราไปทำไข่เจียวหมูสับต้มจืดอะไรก็ได้แล้วแต่เรา